คุณคิดว่าคุณปลอดภัยเมื่อคุณว่ายน้ำในทะเลไหม หรือคุณคิดว่ามีอันตรายจากดาวเคราะห์อื่นๆ ที่เราก็ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน เราไปชม 10 อันดับสัตว์ใต้มหาสมุทรที่อันตรายที่สุดกันดีกว่า อันดับ 10 ปลาหิน มองเผินๆอาจดูเหมือนก้อนหินกำลังว่ายน้ำได้ แต่นี่คือปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในท้องทะเล และสามารถฆ่าคุณได้ในเวลาอันสั้น ซึ่งสมัยก่อนเราเชื่อว่าปลาหินจะใช้พิษของมันในการล่าเหยื่อ แต่แท้ที่จริงแล้ว พิษร้ายของมันไม่ได้มีประโยชน์อะไร นอกเหนือไปจากใช้ป้องกันตัวจากนักล่า ซึ่งเจ้าปลาชนิดนี้จะปล่อยพิษออกจากหนามทั้งหมด 13 แท่งที่อยู่บนหลังของมัน ไปยังผู้รุกราน แต่สำหรับวิธีการล่าเหยื่อของปลาหินนั้น มันจะพรางตัวอยู่ในกลุ่มก้อนหินบริเวณรอบๆ รอคอยเวลาเหมาะเจาะ จากนั้นก็จะพุ่งตัวออกไปจับเหยื่อในระยะเวลาเพียง 0.015 วินาที สำหรับใครที่ชื่นชอบการเที่ยวทะเล ควรระมัดระวังอย่าไปเหยียบเจ้าปลาหินบนชายหาดเขาล่ะ เพราะพวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 24 ชั่วโมง โดยปราศจากน้ำ ถ้าเกิดคุณเหยียบมันเข้าแล้วก็ คุณอาจตายได้ในเวลาเพียงไม่ถึง 1 ชั่วโมง แม้ว่าเจ้าปลาชนิดนี้จะเป็นอันตราย แต่ยังถูกล่าโดยฉลาม ปลากระเบน และอาจเป็นหนึ่งในเมนูของอาหารญี่ปุ่น อันดับ 9 ปลาปักเป้า ปลาปักเป้ามีชื่อเรียกหลากหลาย เช่น Puffer Fish Fugu Fish หรือ Balloon Fish เพราะว่ามันสามารถสูบลมเข้าในท้องเพื่อทำให้ตัวของมันพองโตเหมือนกับบอลลูนนั่นเอง เมื่อมันตกใจหรือมีศัตรูเข้าใกล้ ทุกวันนี้ปลาปักเป้าใกล้จะสูญพันธุ์ภายใน 40 ปีที่ผ่านมา และเนื้อปลาปักเป้าเป็นที่ต้องการของตลาดในประเทศไต้หวัน ญี่ปุ่น และในเขตโพลินีเซีย หรือแถบมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเอง การนำปลาปักเป้ามาทำอาหารจึงเป็นเรื่องที่เชฟต้องระวังมากๆ เพราะในปลาปักเป้ามีสารพิษที่อันตรายมากๆ ที่มีชื่อว่าเทโทโดท็อกซิน หรือ TTX มีคุณสมบัติละลายน้ำและแอลกอฮอล์ได้ดี สามารถทนความร้อนได้สูงถึง 220 องศา ดังนั้นการปรุงอาหารที่ผ่านความร้อนทั่วไป จนถึงระดับเดือดหรือปิ้งย่าง จะไม่ทำให้ความเป็นพิษของสารชนิดนี้เสื่อมได้ หลังจากรับประทานปลาปักเป้าจะออกฤทธิ์ภายใน 30-60 นาที ซึ่งส่งผลต่อระบบประสาท กล้ามเนื้อหดตัวไม่ได้ จนมีอาการเกร็งและเป็นอัมพาตทั้งตัว รวมถึงเกิดการล้มเหลวของกล้ามเนื้อ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อปอด ทำให้ผู้ที่รับพิษหายใจไม่ออก จนถึงเสียชีวิตในที่สุด ในญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีผู้เสียชีวิตจากการกินปลาปักเป้าจำนวน 20 คนในทุกๆปี อันดับ 8 ปลาสิงโต เจ้าปลานักซ่อนตัวนี้อาจมีหนามอยู่บนหลังได้ถึง 18 แท่ง ซึ่งสามารถฉีดพิษเพื่อป้องกันการถูกล่า แต่ก็ไม่ได้มีไว้เพื่อการล่าเหยื่อเช่นเดียวกับปลาหิน เนื่องจากปลาสิงโตจะทำการล่าเหยื่อโดยการพรางตัวให้คล้ายสิ่งแวดล้อม แล้วพุ่งตัวออกไปจับเหยื่อ ซึ่งก็คล้ายกับเจ้าปลาหินอีกแล้ว แม้ว่าพิษของปลาสิงโตอาจรุนแรงจนทำให้คนตายได้ แต่อาการสำคัญที่พบจากการได้รับพิษจากปลาสิงโตนั่นก็คือ ผู้ป่วยจะอาเจียนมาก หายใจติดขัด มีอาการบวมและเสี่ยงต่อการติดเชื้อในบริเวณที่โดนเข็มพิษ และสุดท้ายก็คือ อาการปวดอย่างที่สุด แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่เคยมีการบันทึกการเสียชีวิตจากการถูกพิษของปลาสิงโต อันดับ 7 ปลากระเบน โดยปกติแล้วปลากระเบนมักจะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แถมยังดูเหมือนมันชอบว่ายน้ำเล่นกับนักประดาน้ำอีกต่างหาก แต่ยังไงมันก็ยังสามารถฆ่าเราได้ถ้ามันอยากจะทำ เจ้าปลาในวงเดียวกับฉลามนี้มีหางที่มีหนามพิษอยู่รายรอบ ซึ่งมันสามารถแทงเข้าเนื้อหนังของคุณ แล้วตัดฉีกออกเหมือนคุณถูกมีดกรีด ทำให้ชาวอบอริจินในสมัยก่อน นิยมนำหางปลากระเบนมาใช้เป็นปลายหอกและมีดสั้น เพราะหางของมันยังคงมีพิษเหลืออยู่ แม้ว่าปลากระเบนมันจะดูเป็นมิตร แต่มันก็ไม่ใช่สัตว์ที่คุณควรไปยุ่งด้วย อย่างที่เคยมีข่าวของสตีฟ ไอวิน นักจัดรายการทีวีชื่อดัง ที่ชอบทำกิจกรรมท้าทายกับจระเข้ แต่เมื่อปี 2006 เขาถูกปลากระเบนโจมตี และแทงหางของมันเข้าอกของเขาหลายครั้ง จนถึงแก่ชีวิต ในขณะที่กำลังถ่ายทำสารคดีอยู่ที่แถบปะการัง Great Barrier Reef นั่นทำให้เรารู้ว่าไม่ควรประมาทเจ้าปลากระเบนนี้เลย อันดับ 6 หมึกสายวงน้ำเงิน ฝันร้ายเรืองแสง ซึ่งเป็นชื่อของเจ้าหมึกสายวงน้ำเงิน มาจากลักษณะของหมึกชนิดนี้ ที่จะอาศัยสีของวงแหวนที่เกิดขึ้นบนร่างกาย เพื่อเตือนนักล่าอื่นๆ ว่าตัวมันมีพิษที่สามารถฆ่าพวกนักล่านั้นได้ หรือใช้ในการไล่ล่าเหยื่อก็ได้เช่นกัน หมึกสายวงน้ำเงินเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพิษมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ทั้งนี้ตัวมันไม่ได้สร้างพิษขึ้นมาเองนะ แต่พิษเหล่านี้เกิดจากการที่หมึกทำรวบรวมกับแบคทีเรียจากปะการังและโขดหิน เก็บไว้ในต่อมน้ำลาย เมื่อมันต้องการจัดการกับเหยื่อมันจะพุ่งตัวเข้าไปกัดเหยื่อด้วยจะงอยปากเหมือนปากนก แล้วปล่อยพิษเข้าไปในตัวเหยื่อทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตง่ายต่อการจับกิน แล้วถ้าเกิดมนุษย์กินสัตว์ทะเลที่ถูกพิษของหมึกสายวงน้ำเงิน ก็จะมีอาการเช่นเดียวกัน รวมถึงเกิดภาวะการหายใจล้มเหลวอีกด้วย อันดับ 5 แมงกะพรุนกอง เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวน้อยที่มีรูปร่างเหมือนเจลาตินลอยน้ำนี้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพิษร้ายแรง และยากที่จะสังเกตเห็นได้ เนื่องจากร่างกายของมันใสและมองทะลุได้เกือบ 95% คุณอาจว่ายน้ำผ่านมันไปได้โดยที่ไม่ทันสังเกตเห็น แม้ว่าคุณจะรู้จักและระมัดระวังมันเป็นอย่างดี แต่ตัวของแมงกะพรุนกล่องนั้นมีขนาดเล็กเท่าเม็ดถั่ว พร้อมด้วยหนวดพิษทั้ง 15 เส้น ที่มีซี่หนามเล็กอีกหลายล้านแท่ง โดยหนวดพิษเหล่านี้อาจยาวได้ถึง 10 ฟุต และยังฆ่าชีวิตคน 20-40 คนต่อปีในฟิลิปปินส์ พิษที่ได้รับจะก่อให้เกิดอาการหัวใจวาย และทำให้ผู้โชคร้ายที่รับพิษเกิดจมน้ำได้ อันดับ 4 วาฬเพชฌฆาต วาฬเพชฌฆาต สิ่งมีชีวิตที่มีน้ำหนักถึง 5,400 กิโลกรัม และสามารถว่ายน้ำได้ด้วยความเร็วถึง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วาฬออก้า หรือชื่อเล่นที่เรานิยมเรียกว่าวาฬเพชฌฆาต พวกมันกินสิ่งมีชีวิตในทะเลได้หลายชนิด ตั้งแต่ปลา แมวน้ำ เต่า ปลากระเบน นกและหมึก ทั้งนี้วาฬเพชฌฆาตไม่ได้จัดอยู่ในรายการสัตว์ที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เนื่องจากเคยมีรายงานการถูกทำร้ายโดยวาฬเพชฌฆาตเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ยังเคยมีคนตายจากการถูกวาฬเพชฌฆาตทำร้าย รวมไปถึงได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมาก แต่นั่นวาฬเพชฌฆาตที่ทำร้ายคน มักพบในสถานจัดแสดงสัตว์น้ำ ซึ่งอาจเกิดจากภาวะทางจิตของวาฬเมื่อถูกกักขัง อันดับ 3 จระเข้น้ำเค็ม เชื่อกันว่าจระเข้น้ำเค็มจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ พวกมันสามารถอยู่รอดมาได้จากสมัยยุคดึกดำบรรพ์ด้วยความสามารถในการล่าและกินสัตว์ขนาดใหญ่เท่าวัวได้อย่างสบาย อันเนื่องมาจากขากรรไกรของมันมีความแข็งแรง และสร้างแรงได้ถึง 3,700 PSI ทำให้มันกลายเป็นนักล่าที่น่ากลัว และมักสังเกตเห็นได้ยาก เพราะมันจะแฝงตัวอยู่ใต้ผิวน้ำเพื่อรอจู่โจมเหยื่อที่เข้าใกล้ อันดับ 2 หมึกยักษ์ จากเรื่องราวของคราเคนที่เป็นเรื่องเล่าขานของชาวประมงและชาวเกาะ จนกระทั่งมีการพิสูจน์โดยนักวิจัยของญี่ปุ่นในปี 2004 เผยให้เห็นรูปของหมึกยักษ์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตกินเนื้อขนาดใหญ่เท่ารถบัส และมีการบันทึกขนาดไว้ว่ายาว 33 ฟุต และหนักถึง 200 กิโลกรัม หมึกยักษ์จะกินสัตว์จำพวกกุ้ง ปลา หมึกชนิดอื่น และอาจกินวาฬขนาดเล็กได้ด้วย หมึกชนิดนี้มีหนวด 8 เส้น ใช้ในการเคลื่อนที่ และมีอีก 2 เส้น ใช้ช่วยในระหว่างการกินเหยื่อด้วยจะงอยปาก ทั้งนี้การศึกษาหมึกยักษ์ยังทำได้ยาก เพราะมันมักอาศัยอยู่ในระดับน้ำลึก 1,000 ถึง 4,000 ฟุต และพฤติกรรมของมันเราเองยังมีรายละเอียดค่อนข้างน้อย ทำให้ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไป อันดับ 1 ฉลามขาว ตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องจอได้ออกสู่สายตาประชาชน ทำให้ฉลามขาวกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดในขณะนั้น แม้แต่ขณะนี้ก็เช่นเดียวกัน ฉลามขาวขนาดใหญ่ที่สุดที่มีการบันทึกไว้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีขนาดยาวถึง 23 ฟุต ซึ่งยาวกว่าขนาดเฉลี่ยที่ 21 ฟุต นอกจากนี้มีเหตุการณ์คนถูกฉลามโจมตี 80 ครั้งต่อปี แต่มีโอกาสเพียง1ใน 3 ล้านที่คุณจะถูกฉลามขาวโจมตีในช่วงชีวิตของคุณเท่านั้นเอง ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ